ในเอกสารรับเงินที่ทางโรงงานให้เซ็น แล้วผมว่าพยานต้องได้รับเท่าไหร่
นอกจากต้องวางมาดเข้มขรึมให้สมจริงกับบทบาททนายความแล้วนะคะ นางเอกสาวหลินมัชนตสุวรรณมาศที่แสดงเป็นแพทในละครเรื่องสืบสวนสำนวนรักค่ะ ซึ่งเป็นละครเรื่องใหม่ของ ThaiPBS ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมหลายอย่างเลยนะคะ เพราะสิ่งที่ยากค่ะ มีตั้งแต่รายละเอียดข้อกฎหมายต่างๆ ภาษาทนายความก็ยากด้วยเหมือนกันนะคะ บางประโยคเนี่ยอ่านแล้วไม่เข้าใจจริงๆ ก็ต้องถามความหมายจากทนายความตัวจริงเขาล่ะค่ะ ซึ่งหลินบอกว่าการรับบทเป็นทนายจะเข้าซีนด้วยการท่องบทเล่นตามสคริปต์ไม่ได้เลย ถ้าหากตัวเองเนี่ยไม่รู้เรื่องสิ่งที่กำลังจะพูด ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ inner ที่ส่งออกมาทางสายตาคนดูเข้าไม่ถึงค่ะ
คือเราอะตอนเด็กๆเราอยากเป็นทนายนะแต่มันเป็นแค่ไอเดียใช่ไหมแต่พอเรามาเป็นในบทบาทจริงๆมันมีการพูดมันมีข้อกฎหมายมันมีแบบ ต่างๆนานาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ชิลๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเถียงเก่งเราก็เป็นทนายได้นะแต่มันมีแบบการที่แบบ ความรู้สึกบางอย่างส่วนตัวที่เราไม่สามารถโชว์ในชั้นศาลได้เราต้องวางตัวเป็นกลางมันก็จะเป็นความกดดันของการเป็นทนายอะไรพวกเนี้ยค่ะเช่นแบบ คำว่าประมวลกฎหมายอาญาอย่างเงี้ยคืออ่ะมันต่างกับกฎหมายอาญายังไงหรือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ทำไมต้องแพ่งและพาณิชย์มันแพ่งอย่างเดียวไม่ได้เหรอหรือต้องพาณิชย์แล้วพรบพรกมันคืออะไรพวกเนี้ยค่ะที่แบบเราต้องรู้เอาจริงๆแค่แบบแยก โจทก์จำเลยพยาน เราอยู่ฝั่งใครเราต้องพูดให้ถูกพวกเนี้ยมันคือมันก็ยากเนาะ
ด้านพระเอกหนุ่มท็อปจรณหรือว่าวสุในเรื่องนี้วันนี้ก็เข้าซีนเหมือนกันนะคะ เป็นซีนของการขึ้นศาลมาฟังคำพิพากษาคดีคุณพ่อที่หายสาบสูญไปเป็นสิบปี แม้ว่าพระเอกหนุ่มจะรับบทเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ แต่ว่าบทนี้ไม่ง่ายอีกเหมือนกันค่ะ ต้องหาต้นแบบจากนักการเมืองตัวจริง ด้วยการดูจากคลิปคำปราศัยต่างๆค่ะ
คืออย่างอย่างเรื่องนี้เนี่ยเอ่อทางทางทีมนะฮะก็จะยกคุณทิมพิธา อ่ามาให้เป็นแบบเหมือนไอดอลว่าเขาอ่ะอยากจะให้ลุคของวสุอะเป็นคนรุ่นใหม่แบบนี้คือมีมีความ ความมีอุดมการณ์การที่เอ่อมีความมั่นใจ แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วรวมถึงความเอ่อมุ่งมั่นในการที่จะทำเพื่อประชาชน เวลาเขาพูดอะเออผมก็ดูว่าเวลาเขาพูดเขามีความรู้มากเนาะ ซึ่งผมเองก็ยังมานึกว่าเฮ้ยแล้วเวลาเราพูดเราจะดูมีความรู้แบบเขาไหมวะเออแต่ก็อืมมันก็คงไม่เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างอย่างนั้นอันนั้นคือคือคือชีวิตจริงของเขาส่วนส่วนเราเองเราเราก็ต้องเล่าตามบทบาทในในเรื่องราวของซีรีส์ไป
<laughs> สำหรับนางเอกสาวนะคะ เป็นทนายความเนี่ยว่ายากแล้ว แต่เรื่องนี้ต้องเป็น single mom ด้วย ในเรื่องเธอมีลูกวัย สิบห้า ปีค่ะ ความยากอยู่ที่ตัวเธอเองก็ไม่เคยผ่านประสบการณ์การเป็นแม่การเป็น single mom มาก่อน ก็เลยต้องถามจากคนใกล้ชิดนะคะว่าวิธีการรับมือกับลูกในวัยเท่านี้ค่ะ จะต้องทำยังไง ขณะที่ชีวิตประจำวันก็ต้องทำงานอย่างหนักค่ะ สำหรับละครเรื่องสืบสวนสำนวนรักตอนนี้ถ่ายทำไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เตรียมออกอากาศผ่านทางไทย พี บี เอส ต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมใครที่ชอบซีรีส์ชอบละครแนวกฎหมายทนายความรอติดตามกันได้เลยค่ะ